เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จัก กุญแจซอนป่านทอทอง อดีตนางเอกสาวลูกของนักแสดงดัง หนึ่งนึกคิด บุญทอง ที่ปัจจุบันเธอนั้นได้สร้างครอบครัวกับสามี กัปตันณัฏฐ์และปัจจุบันมีลูกด้วยกัน 3 คน คือ น้องเทคออฟ น้องรันเวย์ น้องเบิร์ธเดย์ และเมื่อวันแม่ที่ผ่านมา กุญแจซอน อดีตนางเอกดังนั้นก็ได้โพสต์ภาพไหว้แม่สามีในวันแม่ ชาวเน็ตสะดุดตาเหมือนท้องลูกคนที่ 4 ซึ่งงานนี้เธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะพาครอบครัวไหว้แม่สามี พร้อมระบุข้อความว่า สุขสันต์วันแม่ค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตเห็นก็ได้เข้ามาถามว่า ท้องอีกคนเหรอคะ และภาพก่อนหน้านี้ที่กุญแจซอนป่านทอทอง ได้ลงไว้ก็ดูอวบอิ่มมีน้ำมีนวลขึ้น ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่า มีน้องคนที่สี่หรือเปล่าจ๊ะ ท้องโตแล้ว และล่าสุด กุญแจซอน อดีตนางเอกดังนั้นก็ได้เคลื่อนไหวไอจีอีกครั้ง หลังชาวเน็ตแห่ทักท้องลูกคนที่สี่โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโออีกครั้ง ขณะอยู่พร้อมหน้าครอบครัวของสามี ขณะที่โพสต์ดังกล่าวที่เป็นประเด็นเธอนั้นตอบคอมเมนต์อื่นๆของชาวเน็ต แต่ยังไม่ตอบคำถามว่าท้องลูกคนที่สี่หรือไม่